เรื่องหลวงพ่อทดสอบ ท่านอาจารย์เล่าว่าเมื่อบวชใหม่ๆท่านยึดติดในตัวหลวงพ่อชามาก และหลวงพ่อก็ทราบเรื่องนี้ดีที่ท่านตั้งอกตั้งใจเรียนรู้ภาษาไทยอย่างรวดเร็วก็เพราะอยากจะเป็นพระอุปถากท่านปรารถนาจะอยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อ ถ้าพูดภาษาไทยไม่เป็นก็คงหมดสิทธิ์ออกพรรษาปีนั้นหลวงพ่อไปพักผ่อนที่วัดอีกวัดหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำท่านอาจารย์ได้รับเลือกให้อยู่ในชุดอุปถากชุดแรกท่านดีใจมากที่ได้ไปอุปถากหลวงพ่อที่วัดนั้นเพราะที่วัดป่าพงมีพระอุปถากเยอะนับสิบสิบรูปแต่ที่นี่มีเพียง สามสี่ รูปเท่านั้นจึงได้อยู่กับหลวงพ่อตลอดเวลาท่านมีความสุขเหลือเกินนั่งถวายงานพัดบ้างนวดเท้าท่านบ้างทำอะไรอะไรให้ท่านได้ทุกๆอย่างบางทีหลวงพ่อยื่นฟันปลอมให้ไปล้างท่านก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นคนรับฟันปลอมหลวงพ่อมาล้างตอนเช้าท่านรีบขึ้นไปที่ห้องหลวงพ่ออยากจะถึงกระโถนของท่านก่อนเพื่อนในกระโถนมีทั้งน้ำปัสสาวะน้ำหมากน้ำอะไรต่อมีอะไรท่านเล่าว่าท่านภูมิใจมากที่ได้ของดีไปล้าง หลังจากที่อยู่ที่วัดนั้นหลายวัน บ่ายวันหนึ่งท่านเข้าไปที่ศาลาเห็นหลวงพ่อกำลังครองผ้าเตรียมจะเดินทางท่านคิดว่าแย่แล้วครูบาอาจารย์จะไปไหนแล้วเราก็ยังไม่พร้อมยังไม่ได้เตรียมบริขารเลย ขอโทษครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเอาผ้าจีวรไม่ต้องช้อนอยู่ที่นี่แหละ ฮะ ผมพร้อมแล้วครับผมจะไปด้วยครับ ช้อนอยู่ที่นี่อยู่ดูแลปู่นอ ปู่นอเป็นพระที่มีชื่อเสียงมากในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้ ท่านเป็นหลวงตาที่ไม่เคยยิ้มมาตั้งหลายสิบปีแล้ว ท่านเป็นพระที่ดุมากท่านอาจารย์ได้เรียนรู้สำนวนไทยที่ว่าเอาใจยากก็ตอนนี้แหละ เวลาใครๆพูดถึงพระองค์นี้ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปู่นอนี่เอาใจยาก หลวงพ่อชาสั่งให้ท่านอาจารย์อยู่ดูแลหลวงปู่นอแล้วหลวงพ่อก็จากไป หน้าที่ที่ท่านต้องอุปถากหลวงปู่นอก็เหมือนกับที่เคยทำถวายหลวงพ่อชาแต่ความรู้สึกมันช่างไม่เหมือนกันเสียเลยกระโถนของท่านมันก็มีน้ำปัสสาวะน้ำหมากเหมือนกัน แต่ทำไมน้ำปัสสาวะของหลวงพ่อชา น่ารักน้ำปัสสาวะของหลวงปู่นอนี่น่าเกลียดท่านก็ต้องกัดฟันอดทนเพราะเห็นว่าหลวงพ่อกำลังทดสอบท่าน ท่านจึงตั้งใจทำแล้วท่านก็ได้ความรู้มากมาย ตอนกลางคืน ท่านต้องไปชงน้ำร้อนให้หลวงปู่แล้วเดินนวดเหยียบหลังท่านทุกคืน หลวงปู่จะเล่าอะไรอะไรจากพระไตรปิฎกให้ท่านฟังท่านเคี้ยวหมากไปด้วยเล่าไปด้วยหลวงปู่พูดภาษาลาวซึ่งท่านฟังออกบ้างฟังไม่ออกบ้างคืนหนึ่งหลวงปู่เล่าเรื่องพระรัฐบาลอย่างละเอียด ท่านได้ยินคำว่ารัฐบาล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 หลายหลายทีเข้าก็คิดตำหนิหลวงปู่ในใจว่า ท่านประพฤติองค์ไม่เหมาะสมเลยเป็นพระแท้ๆกลับมานอนพูดเรื่องการเมืองซึ่งเป็นเรื่องทางโลกทั้งคืน ท่านมาทราบภายหลังว่าที่แท้หลวงปู่กำลังเล่าถึงประวัติของพระมหาสาวกองค์หนึ่งของพระพุทธเจ้าชื่อว่าพระรัฐบาล อย่างไรก็ตาม ตลอดเวลาที่อยู่กับหลวงปู่ แม้จะฟังท่านพูดไม่ค่อยเข้าใจ ท่านอาจารย์ก็ตั้งใจอดทนฟังอย่างเต็มที่ แถมยังพูดจาเออเอออโดยโดยขน่อยขน่อยโดยโดยไปเรื่อยๆทำให้หลวงปู่มีความสุขมาก หลวงปู่ท่านเหงา เพราะไม่ค่อยมีใครยอมอยู่กับท่าน นอกจากผู้ที่หลวงพ่อส่งไป และถึงหลวงพ่อจะส่งไป พระก็จะหนีไปภายในเวลาไม่กี่วัน เพราะใครๆก็ว่าหลวงปู่นอองค์นี้ เอาใจยากมาก ท่านอาจารย์เล่าว่า ท่านก็มีมานะและอัตตาว่า พระองค์อื่นๆ อยู่ไม่กี่วันก็หนี แต่เราจะไม่หนี แล้วท่านก็ตั้งอกตั้งใจพยายามอุปถากหลวงปู่เต็มที่ อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน หลวงปู่จึงรักท่านเหมือนลูกชาย ท่านอาจารย์เองก็ได้ทำประโยชน์กับพระผู้ใหญ่ ท่านเล่าว่าวัดนั้นเงียบสงบดี ท่านท่องปาติโมกข์ขึ้นใจได้ที่นั่น ซึ่งสำหรับพระแล้ว ถ้าได้ปาติโมกข์ที่ไหน ก็จะจดจำที่นั่นได้ตลอดชีวิต ท่านอยู่ที่วัดนั้นกับหลวงปู่นอหลายเดือน จึงได้กลับไปอยู่วัดป่าพง ถ้าจิตใจของท่านฝืน และปรุงแต่งด้วยความไม่พอใจ ความคิดถึงหลวงพ่อชา และความไม่อยากอยู่ที่วัดนั้น มันจะเป็นการทรมานจิตใจไปเปล่าๆ เมื่อหลวงพ่อให้อยู่ที่นี่ ท่านก็ตั้งใจจะให้ได้กำไรจากการอยู่ที่นี่ ท่านต้องสร้างประโยชน์ให้ได้ ถ้ากายอยู่ที่นี่ แต่ใจมัวไปคิดถึงที่อื่น มันย่อมไม่เป็นการฉลาดโดยแท้